เสือเนี่ยมันเป็นเรื่องของในยุคหนึ่งเนี่ยจะบอกว่าโจรหรือเป็นซุ้มโจรหรือว่าอะไรที่มีอำนาจมากมายในภาคกลาง อีกมุมหนึ่งในเรื่องของรัฐบาล ถ้ามุมมองของผมนะก็คือ มันก็ไม่ได้ดีไปกว่าเรา
มันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นในฝั่งรัฐบาลในรอบนี้เขากำลังจะทำอะไรไม่ดีก็มีการตามล่าข่าวเรื่องของจอมพล โดยการนำของ เสือมเหสวน
เขาตามสืบในเรื่องของรัฐบาลเรื่องของการโกงหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับทำให้เขาไปเจอกับโรสลินทำให้เราได้มาเจอกับอีก3เสือ
สามเสือที่ได้มาเจอกันแล้วปรากฏเข้าไปถึงเจอกับเสือฝ้ายซึ่งโดนจอมพลจ้างมาปกป้องอารักขาตัวเองคราวนี้ก็เลยตีกันยับพัวพันอีลุงตุงนางกับภารกิจจัดการคนที่จะยึดอำนาจประเทศขายชาติครับผม
พวกมึงรู้ใช่ไหม ว่าเหยียบตีนใครอยู่